ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเราเล่นเกมนะครับ ไม่คิดเลยว่าจะได้มาอัดคลิปแบบว่าของ Counter Side นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่สามารถเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ แต่เมื่อวานก็เห็น เพื่อนๆในกลุ่มนะครับ มีบางคนเขาถามว่า เอ้พวกด่านทัฟ เนี่ย มัน ออกด่านใหม่มาเนาะClient 1 เนี่ย เขาก็ถามว่ามี หาคลิปสอนผ่านได้ไหม ซึ่งเขาไปหาตาม YouTube แล้วก็ยังหาไม่ได้ ส่วนผมก็แบบ อ้าว ชิบหายแล้ว ผ่านไปจนเหลือด่านสุดท้ายแล้วครับ เหลือ Pre-order Act 3 ก็เลยคิดว่า โอเค งั้นเดี๋ยวก็ ลองมาทำดูหน่อยแล้วกัน คือจริงๆแล้วในทุกๆด่านเนี่ย หลักการการผ่านเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกันครับ ก็ คือเข้า2รอบทำภารกิจอย่างละแบบแล้วก็ผ่าน เพราะฉะนั้นคิดว่า มาไกด์วิธีการผ่านเนี่ยใน ACT สุดท้ายเนี่ยก็น่าจะไม่เป็นไรครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลย ACT ที่ 3-1 นะครับ ผู้ประกอบการที่ใจบุญ ด่านนี้ก็จะ drop ของ ตัวเรือนเฮกซานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้อะไร รู้แต่ว่ามันเป็นของเคาน์เตอร์แล้วก็ใส่ตรงลำตัวนะครับ ซึ่งใน2 ACT ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ drop เป็นของทหารกับเครื่องจักรเนาะ อันนี้มันก็เลยจำเป็นจะต้อง drop ของเคาน์เตอร์บ้างนะครับ เพื่อความสมดุล อันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมค่อยมาอ่านทีหลังแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะ skip นะฮะ อันนี้เขาบอกว่าให้พิชิตศัตรูทั้งหมดโดยไม่ล่าถอยนะครับ เป็นเงื่อนไข แรกแล้วก็ชนะภายใน3 phase โดยไม่ถอยเป็นเงื่อนไขรองนะครับ ชนะภายใน3 phase โดยจัดการยานลำหลังทั้ง2ลำเนาะ น่าจะต้องบุกแหลกใช้ได้นะครับเนี่ย ใช้ยานได้ทั้งหมด4ลำนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ลำแรกเลยก็แล้วกันโอเค ลำแรกก็เป็น อันนี้แหละ
멋 진 상차림이네요.
ลำที่สามารถพุ่งตรงลงมาตรงๆเยอะๆได้เนี่ย น่าจะช่วยในการผ่านด่านนี้นะครับ ถึงจะพุ่งตรงไม่ได้แต่ว่าไอ้ตะแคงเนี่ยมันก็ให้พื้นที่เยอะอยู่นะ ก็น่าจะใช้ลำนี้ด้วย
어디 날아 보실까?
ขออภัยเสียงรถแถวบ้านนะครับ อยากจะพุ่งลงไปตรงๆ เดี๋ยวลองเปลี่ยน จริงๆใช้อับราฮัม ก็ได้นะ แต่จะมี under control ที่แบบลงได้ไกลกว่าแล้วก็รถเก๋งประจำตำแหน่งแต่ว่าไม่ได้อัพมานะครับกลัวว่ามันจะระเบิดนะเพราะว่ามอนแถวนี้ ตีโคตรแรงนะครับเดี๋ยวลองอับราฮัมก่อนแล้วกันนะครับ แต่อับราฮัมเนี่ยต้อง play แบบซิกแซก2ทีกว่าจะไปถึงอาจจะต้องวางแผนการที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้เราต้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับช่อง105แล้วก็กระโดดจึงลงไปนะครับซึ่งมายืนตรงช่อง105เนี่ย ก็จะโดนกระทืบนะครับ พอลงไปตรงต้องเหยียบช่อง105ถึง2อันนะครับ ก็คือ ทั้งยานอับราฮัมทั้งโอ้แต่ภายใน3เฟสเนาะ ยานอับราฮัมต้องเหยียบตรงนี้ภายในเฟสที่3แปลว่าเพื่อนเนี่ยต้องวิ่งมาส่งถึงนะครับโหยากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ขอกำลังสนับสนุนเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มในการต่อตัวนะครับ ด่านนี้น่าจะยากเลยเนี่ยผมยังจินตนาการไม่ออกเลย จริงๆแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนลำหนึ่งหรือเปล่านะ เปลี่ยนยานรบนะครับเอ้ย <laughs> กดผิดนะครับ เอาเป็น ผมว่ายังไงก็ต้องพุ่งตรงลงมาลำหนึ่งหรือเปล่านะ ไม่งั้นมันจะต้องไปซ้ายลำขวาลำมันจะยากเลยครับ อย่างนี้เราอาจจะยืนอยู่เลนเดียวกันได้หมดเลยนะครับเราก็ใช้ under control ถ้าเกิดยานระเบิดเนี่ยเดี๋ยวจะไปอัปเกรดนะครับแต่ตอนนี้ก็ลองใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ฮะ เราน่าจะไปขวาอย่างเดียวโหแล้วมันจะถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอาจจะงงๆอยู่ตอนนี้ อย่างแรกๆเลยก็คือเดี๋ยวเราต้องตีลำนี้แล้วก็ยืนแทนที่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มากระจุกกันตรงช่องนี้ให้ครบหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสลับตรงนี้ ตัวเนี้ยมันจะมายืนตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็เหลือกระสุนไว้อย่างละนัดสำหรับยานสำคัญนะครับลำนี้มัน วิ่งตรงลงมาได้ แต่ไม่ยืนตรงนี้ แต่ถ้ายืนตรงนี้อาจจะโดนตีนะครับเนี่ย อาจจะต้องต่อตัวไป อันนี้ไปก่อนเลยก็ได้ป่ะปึ๊บนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็ลงมาตรงนี้ ยังไงจะต้องมียานแบบว่า โอเค ลองแบบนี้ดูครับ อันนี้คือไม่ใช้สมองเลยนะ <laughs> เดินก่อนแล้วค่อยคิดนะฮะ ด่านก่อนหน้านี้ดูแบบจะได้คิดนะ คิดแตกเร็วนะครับ แต่ว่าอันนี้ได้ดูงงนิดนึงครับ อาจจะเพราะเพิ่งตื่นหรือเปล่า มีดนตรีมีการแบบว่าโดนมิกซ์นิดนึงนะฮะ โอเค
조심하세요.
ส่วนใหญ่เป็นทหารนะครับ ก็ใช้ เอเนลนะครับ <laughs> น่าจะ easy mode นะฮะ เพื่อนๆก็ได้เอามาใช้
건드리지 마세요.
เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าโอ้คนที่ทำคลิปให้เราดูเนี่ยมันของโหดเปล่านะอะไรเงี้ย คือผมเป็นผู้เล่นเติมน้อยนะครับ เติมแค่ เอา Battle Pass นะครับ ที่เหลือก็ไม่เคยเติมนะ skin ยังไม่เคยซื้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ น่าจะ ทำได้เท่าผมไม่ก็มากกว่าผมเสมอแน่นอนนะครับ โอเค ด่านแรกก็ผ่านไปนะครับ เขาก็เดินมาตีตามที่คาดนะครับ ทีนี้มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือ เราจะไปเดินลงไปตรงนั้นยังไงวะเนี่ย เท่าที่ผมรู้ก็คือลำนี้จะตีตรงนี้เนาะ แล้วจะเปิดช่องให้สลับตัว เพื่อที่จะไปตรงนั้น อันนี้คือได้ละ คิดว่าได้ละหนึ่งนะครับ ในเทิร์นที่2นะครับ โอเค ก็คือ อันนี้จะขึ้น ไปตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ไอ้ภารกิจพวกนี้มันทำเสร็จทั้งสองอย่างในรอบเดียวเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่าผมเป็นพวกไร้ความสามารถเองก็ <laughs> ได้โปรดอย่าถือสากัน แต่ว่าผมคิดว่าการผ่านภารกิจโดยอ่านลงสองรอบเนี่ยแม่งง่ายที่สุดแล้วนะครับ แบบว่าใช้สมองน้อยกว่านะครับ โอเค ยานลำนี้เราน่าจะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็คือใช้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่ากระสุนหมดนะ แล้วก็ไม่มีที่เติมกระสุนอยู่แถวนี้ด้วยปะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพุ่งลงไปตรงนู้นเลยนะครับ เพื่อเคลียร์ภารกิจ
조심하세요.
โอเค ก็พยายามที่จะ ทำให้เร็วนะครับ ต้องขออภัยถ้าคลิปมันอาจจะยาวสัก10 นาทีนะครับ ก็พยายามที่จะให้เร็วให้มากที่สุดนะครับ อันแรกเนี่ยก็น่าจะ เป็น ลำนี้นะครับแล้วก็นี่เนาะโอเค แล้วก็กระโดดไปตรงนู้นนะฮะ ฮึบโอเค ทีนี้ไอ้ยานที่เรา จ้ำมาตรงเนี้ยมันก็น่าจะดึงการโจมตีให้เรา
누구나름 사장님을 위해서
โอเค คือมันจะมียานลำหนึ่งเนี่ยที่มันจะเดินได้นะครับมันอยู่ตรงกลางจอเป๊ะๆเลยนะครับคือเราต้องการให้ไอ้ยานลำนั้นมาตียานลำนี้ของเรานะครับ พอมันตีลำนี้เสร็จเนี่ยมันจะเหมือนการันตีว่าเราจะผ่านด่านนี้ชัวร์นะครับแต่ถ้ามันไม่ตีนะมันเดิน มาทางขวาอีกหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภารกิจผิดพลาดได้นะเพราะงั้นเดี๋ยวต้องวางแผนนิดนึงนะ โอเค ก็ยังดีที่เราผ่านตรงนี้มาได้รวดเร็วตกลงยานเพื่อนเนี่ยไม่รู้ยืมมาทำไมนะฮะ <laughs> มาเกะกะหรือเปล่านะตกลงนี่มันคือลำนี้นะครับ เราต้องการให้เขาเดินเฉียงซ้ายล่างลงมานะครับเพราะว่าถ้าเราเดินลำนี้ลงมาแล้วเราโดนลำนี้ตีด้วยโดนลำนี้ตีด้วยเราก็อาจจะระเบิดนะ <coughs> แต่ก็ไม่แน่นะฮะ มันก็น่าจะยังมีวิธีอยู่ เราน่าจะ เอาลำนี้มาตรงนี้ก่อนเราค่อยคิดนะฮะ ลำนี้เนี่ยคืออยากจะยืนอยู่ตรงช่องว่างด้านหน้าของตัวเองนะฮะแล้วก็เดินลงนะฮะเพื่อที่จะ เข้ามาตีสเตลล่านะชื่อประมาณนี้ป่ะ ไม่รู้ว่าได้ไหมเนาะ ต้องลองแล้วกันฮะโอเค แล้วก็ผ่านนะครับ โอเคขึ้นลงนี่ได้นะครับผ่านแล้วนะครับ ขออภัยที่ใช้ความคิดทั้งที่คิดไปก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ โอเค Enterprise ของเราก็ได้เคลียร์ ตรงนี้ให้เราเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือลงมาตีสเตลล่าน่าจะเรียบร้อยแล้วครับเสร็จไปหนึ่งภารกิจจบด่านไปนะครับแล้วอีกภารกิจหนึ่งก็คือ จัดการทั้งหมด ซึ่งมันก็ไม่ยากมั้งอันนี้เพื่อนๆน่าจะทำได้ป่ะคลิปมันจะได้ไม่ยาวไงคือให้เข้าด่านมาเพื่อจัดการทุกลำ หมดเลยเนี่ย ผมว่ามันนานแน่เลยนะมันจะ15 นาที หรือ20 นาทีนะคลิปมันจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่โอเค ลำนี้ก็จะมาตีเราใช่ไหม ถามว่าเอายานเพื่อนมาทำไมก็เอามาเป็นคูปองนะครับ โอ้โหใช้ลำนี้แล้วโคตรเสียวนะครับ ว่าจะระเบิดหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัวฐานศัตรูมันก็เลเวลเยอะมากๆนะครับ100 กว่าๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า comp หลักของผมเนี่ยมันเป็น comp นี้แหละเพราะฉะนั้นก็น่าจะผ่านไปได้นะไม่น่ายากอะไร ขอแค่มันไม่ไปโผล่ในยานเราโดนระเบิดหรือเปล่าอ๋อไม่ได้โดนนะตกใจอยู่ๆมันบินผ่านหัวมาเลยโอ้โหกูจะได้กี่ตาแล้วเนี่ย แบบมันบินไปทิ้งระเบิดลงไปที่รถจิ๊บเราแล้วเราก็แพ้อะไรเงี้ยแบบเขินเลยอะถ้าอย่างนั้นอะ โอเคมันยังทิ้งระเบิดอยู่แค่โดน กลุ่ม unit ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ easy นะครับ เพราะว่า comp หลักของผมเป็น comp ไททันนั่นเอง ยังไงทีมนี้ก็ต้องผ่าน ให้ลงยานกากสุดเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะระเบิดกันทั้งทีมแน่นอนนะครับ ทีนี้มันก็จะไม่มี unit มาตีเราครับมันก็จะผ่าน turn มาแบบง่ายๆนะครับ พอเข้า turn เรามาใช่ไหมครับก็จะจบภารกิจแรกโดยการเดินลงมาตีตรงนี้เลยครับ โอ้ย13 นาทีครึ่งแล้ว นี่พยายามทำคลิปให้มันแบบโคตรเร็วแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังช้าอยู่ดี โอเคเดี๋ยวพยายามรีบเคลียร์น่าจะไม่เกิน นาทีละมั้งนะ โอ้ไอรถถังฝั่งตรงข้ามนี่แม่งโคตรแข็งแกร่งเลยครับ ไม่รู้ว่า จะมีให้เราใช้บ้างไหมในอนาคตนะครับขอสักลำนะ โอเครถถังเราก็ได้รับการฮิวนะครับ ถ้าคุมเองอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้นะมานั่งลุ้นทำไมคือถ้าคุมเองเนี่ยผมก็คงโยนฮิวมานานแล้วนะแต่ปล่อยให้บอทมันตีนะครับมันก็เลยต้องเกรงนิดนึงมีการแบบเกรงนิ้วเท้านิดนึง โอเคเราเข้าถึงยานสเตลล่าแล้วมันก็น่าจะระเบิดในอีกไม่กี่วินาทีหลังจากนี้นะครับ โอเค จบด่านกันไปครับ14 นาที30 กว่าวินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับด่านนี้อันนี้ก็คือ ใช้ ยานที่เดินหน้า3ช่องลำหนึ่งเนาะก็คือรถจิ๊บนั่นแหละหรือไม่ก็รถประจำตำแหน่งที่เพื่อนๆน่าจะถอยกันมาหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ จริงๆอาจจะไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะครับเพราะก็จะเห็นว่ามันไม่ได้โดนตีแต่ถ้ากันเสียวเพื่อนๆก็ไปอัพไว้หน่อยนะครับแล้วเราก็เข้าใหม่อีกครั้งแล้วก็ไปเคลียร์อีกภารกิจหนึ่งซึ่งอีกภารกิจหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นให้ชนะการต่อสู้
잘 됐네요, 사장 님. 저희
นะฮะ จะมีจุดเติมพลังงานอยู่ตรงกลางเลยเพื่อนๆก็อาจจะต้องซิกแซกเข้าไปเติมนะครับ ซึ่งก็ จะยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่น่ายากมากถ้าเพื่อนๆเข้าทางเดียว ศัตรูมันก็จะมี3ตัวที่เดินเข้าหาเรานะ ก็ไม่ยาก พอเคลียร์3ตัวเนี้ยแล้วเราก็เติมพลังงานแล้วก็จัดการที่เหลือนะครับแล้วก็จะเสร็จภารกิจเนี้ย ทุกอันนะครับไอชนะ3เฟสเราผ่านไปแล้วใช่ไหมที่เหลือก็คือจัดการทั้งหมดแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแรกแล้วเดี๋ยวด่านต่อไปเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งถ้าเกิดมันยากนะ <laughs> โอเคครับก็ขอฝากเพจเราเล่นเกมไว้ ให้เพื่อนๆกดไลค์กด แชร์ให้นิดนึงนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆมาก พองั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้เราลาไปเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ